ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery นะครับ รายการที่ส่งภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณทุกคืนวันศุกร์เลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับเราอีกไม่กี่วันเราก็จะได้ยินเพลงวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาดูภาษาอังกฤษเกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับผมในเทศกาลยุคใหม่แบบนี้นะครับ เรามักจะเห็นสาวๆนะครับ แต่งตัวกันแบบนี้อยู่ตามข้างทางกันเพียบนะครับ ตัวเปียกใส่เสื้อขาวแบบนี้นะครับ เต้นกันโอ้โห แบบไม่รู้วันรู้คืนกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นครับคุณผู้ชมครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ กรุณาแต่งตัวให้มันเหมาะสมและถูกกาลเทศะนะครับ Please dress appropriately นะครับ Please dress appropriately อย่าแต่งตัวแบบนี้ครับ โอ้อันนี้ดูไม่ได้จริง ๆ ครับ โอ้โห ส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่รู้จะแต่งไปทำไมนะครับ มาเล่นสงกรานต์แบบนี้ ผมว่านี่ก็กลับไปเต้นคายโยตี้ นี่ก็กลับไปดำน้ำไป โอ้ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราจะมาทำกันในช่วงสงกรานต์นะครับ ก็คือการมาขอพรและก็คารวะผู้หลักผู้ใหญ่ของเราใช่ไหมครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า pay respects to the elderly นะครับ เพราะ pay respects ก็คือการทำความเคารพหรือมาคารวะใช่ไหมครับ ส่วน the elderly ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอายุมากกว่าเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะมา pay respects to the elderly นะครับ โดยกิจกรรมนะฮะรดน้ำดำหัวนั่นเองครับ อ๋อครับครับ อ๋ออ๋อเป็นเป็นกิจกรรมรดน้ำดำหัวไม่ใช่รดน้ำบนหัวครับ โทษทีครับครับ <laughs> ฝรั่งฝรั่งก็ไม่รู้ครับ โทษทีอ่ะครับครับครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเริงสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเกือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานครับมาสงกรานต์กันกับพี่
น้องๆครับ โอ้น้องๆทำอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ยไปสาดน้ำใส่คนที่เขาไม่ได้อยากจะเล่นสงกรานต์นะครับรู้ไหมครับว่าจะทำให้เขาเดือดร้อนเสียหายขนาดไหนครับน้องๆ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าสาดน้ำใส่คนที่เขาไม่ได้อยากจะเล่นสงกรานต์ด้วยนะครับ โอ้โห ซึ่งภาษาอังกฤษนะครับก็คือ don't splash water on people who don't want to be wet เขาไม่ได้อยากจะเปียกครับ อย่าลืมนะครับ don't splash water on people who don't want to be wet เข้าใจไหมครับน้องๆ อย่า อย่าเฮียเฮียเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่ขี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ยังไม่ไหวเลยโอ้โหจะไปไหนเฮีย
อะไร ไปซื้อโซดา
โอ้โหไม่ต้องไปซื้อโซดาหรอกครับเฮียผมว่าเฮียนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเฮียไม่ได้เอาโซดากลับมาที่โต๊ะแน่
เออ
เออกลับไปนั่งก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อให้
เอาไปซื้อ
โอ้โหเมาแบบนี้ไม่ไหวแล้วโอ้โห นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมาไม่ขับเมาไม่ขี่นะครับ no drunk driving แล้วก็ no drunk riding นะครับผม no drunk riding แล้วเฮียจะไปขี่ไปโอ้โหไม่มีหมวกกันน็อกโอ้โธ่เฮียไหวไหมเนี่ยเฮีย
ไว้
ฮะโอ้โหไม่มีนะครับอย่าลืมครับจะขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกครับ wear your crash helmet ครับ wear your crash helmet ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวผมซื้อให้เอาโซดากี่ขวด
เอาโซดาสิบกว่า
โซดาสิบขวดนะฮะโอ้โหดูได้ไม่ไหวแล้วโอ้ยอ่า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 ไปไปไป
พักพวก เฮ้ย เวลคัมสงกรานต์ให้เฮียหน่อย
เฮ้ยโอ้โห และอย่าลืมนะครับอย่าสาดน้ำใส่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับอันตรายมากๆครับ Don't throw water on people who ride motorcycles นะครับ Don't throw water on people who ride motorcycles เฮียอย่าเพิ่งสาดเดี๋ยวกลับมาเล่นแน่ๆ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเริงสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่น
น้องๆจัดการโอ้ย แหมจะมาเล่นลอยกระทงกันในวันสงกรานต์ทำไมครับเนี่ยวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ